เออคุณคะ มีไกด์ทัวร์มารอพบคุณนะคะ
เชิญเข้ามาเลย หวังว่าคงรอไม่นานนะคะ
ครับ ดีใจที่ได้เจอคุณนะครับ
<laughs> ได้ยินว่าคุณมีเรื่องเล่าเหรอคะ
ใช่ครับ จริงๆ การเล่าเรื่องเป็นงานของผมอยู่แล้วนะครับ ผมเคยได้ยินมาจากพวกผู้ใหญ่อยู่บ้าง แล้วบางเรื่อง ผมก็เป็นคนแต่งขึ้นมาเอง
แต่งเองเหรอคะ
<laughs> ใครใครมันจะชอบเรื่องเฉยๆล่ะครับ ก็ต้องแต่งเติม เพิ่มรสชาติกันบ้าง ก็เหมือนหนังของคุณยังไงล่ะครับ
มาฟังเรื่องคุณกันดีกว่าค่ะ
<laughs> ผมเป็นไกด์ทัวร์นะครับ มีสถานที่หนึ่งชื่อว่าปุทลิวดี อยู่ใกล้ๆกับบ้านผม ผมเห็นมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ได้ฟังเรื่องราวมาก็เยอะ พอโตขึ้น ผมก็เลยเริ่มเล่าให้คนอื่นฟังบ้าง
แล้วเกิดเรื่องอะไรกับคุณคะ
กับตัวผม ไม่เคยมีนะครับ เอ่อเพราะผมเองนะไม่เคยไป แต่ผมได้ยินเรื่องปุทลิวดีมาเยอะ บางคนก็บอกว่าที่นั่นมีผี แต่ว่าบางคนก็บอกว่าไม่มี
แล้วคุณคิดว่าไงคะ
ผมว่า มันเป็นช่องทางการหาเงินนะครับ แต่พวกเขาอยากจะค้างที่นั่น ผมเองก็ไม่รู้ ว่ามันจะเกิดเรื่อง แบบนั้นขึ้นได้
ยินดีกับคุณนักเขียนสำหรับเรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
<laughs> ต้องยินดีกับทุกคนสิเพราะว่า ทุกคนนี่ร่วมมือกัน
ค่ะ
อือ
ถ้าไม่มีเรื่องของคุณเนี่ย magazine เราได้ปิดตัวลงแน่นอนนะครับผมพูดจริงๆนะแต่คุณแต่งเรื่อง
อือ
จริงด้วยค่ะ
สยองขวัญได้ดีที่สุดเลยอ่ะเจ๋งมาก
อือ ถ้าหากว่าอวยกันจบแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มเขียนเรื่องใหม่กันได้แล้วนะ
อ๋อได้เลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อัญชิกา
ค่ะ
หืม
ผมไม่ชอบให้คนมาขัดจังหวะนะอืม
ได้ค่ะ
อ่าครับ
ถ้าหากว่ามีอะไรจะถามเนี่ยเอาไว้ถามทีหลังเข้าใจไหม
ครับ ได้ครับ
อืม เอาล่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของ ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในเมือง มีอยู่วันหนึ่งนะ พวกเขาเนี่ยกลับไปที่บ้านหลังเก่าของพวกเขา
ขอโทษค่ะ
อืมฮะ
คุณปลวี
คุณเป็นใครคะ
คือฉันชื่อสมารตี ขอเข้าไปนะคะ
ได้ค่ะ
คุณอาทิตยะ โอ้โห ขอโทษนะคะ ถ้าฉันมารบกวน คือว่าฉันเป็นแฟนคอลัมน์ของคุณนะคะ ฉันฝันว่าจะได้เป็นนักเขียนเหมือนพวกคุณด้วย
งั้นก็ดีเลย
ฉันอยากให้คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ
ช่วยเหรอ ช่วยเรื่องอะไรกัน
เออฉันอยากให้พวกคุณไปที่เฮี้ยนเฮี้ยนที่หนึ่งนะคะ ฉันอยากมีประสบการณ์หลอนบ้าง
คงจะไม่ได้แหละค่ะ
ทำไมล่ะ
อ๋อคือมันอันตรายนะครับ ที่ใหม่ๆเนี่ยมันเสี่ยง
ถ้าอย่างนั้นไปที่ที่พวกคุณเคยไปดีไหมคะ ที่ที่เสียงน้อยกว่า แล้วก็ไม่มีผีด้วย
เอ่อมีที่ไหนที่ไม่มีผีบ้างเหรอคะ
ปุถลิวาดี เรื่องที่ฮิตที่สุดของพวกคุณค่ะ
อ๋อใช่ครับผมจำได้ว่า เราเคยไปที่นั่นมาก่อนนะครับ
เออแต่ว่าเราอ่ะเขียนเรื่องนั้นจบไปแล้วนี่ครับแล้วจะกลับไปทำไมกันอีกล่ะ
จากเรื่องของคุณปุถลิวาดีมีวิญญาณดีอยู่นี่คะพูดนะคะ ถ้าชนะใจเขาได้เขาจะทำให้คนคนนั้นรวยใช่ไหมคะ แต่ฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าที่ปุถลิวาดีไม่มีพูดอยู่จริง
แล้วคุณไปที่นั่นทำไมคะ
ฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมพวกคุณค่ะ ฉันไปทุกที่ที่พวกคุณเขียนเลย พูดจริงๆนะคะ คุณคะ ที่ปุถลิวาดีไม่มีพูดจริงๆ
ก็ช่างเถอะ ยังไงเราก็ไปไม่ได้
ทำไมคะพวกคุณกลัวเหรอ
รู้ไหมว่ากำลังคุยกับใครอยู่
เออ
พวกเราไปที่เฮียนเฮียนแล้วก็เจอผีกันมาตั้งหลายครั้งแล้ว
เออ ฉันพูดจริงๆนะคะที่ปุถลิวดีไม่มีพูดจริงๆไปกับฉันแล้วก็ดูให้เห็นกับตาตัวเองได้เลยค่ะ ปุถลิวดีมีอะไรน่าสนใจเยอะ คุณอาจจะได้แรงบันดาลใจมาเขียนเรื่องใหม่ก็ได้ พูดตามตรงคือที่นั่นมีอะไรแปลกอยู่อย่างได้โปรดไปกับฉันสักครั้งนะคะแค่ครั้งเดียวก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะฉันขอตัวก่อน ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้พวกคุณเสียเวลาแต่ว่าที่ปุถลิวดีไม่มีผีจริงๆ
ขอตัวกลับก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมกลับมารับ แค่นี้ก็เริ่มจะกลัวแล้วอะ
เด็กนั่นอยู่ไหนล่ะ
สมรตีเหรอ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นบอกว่าจะมาเจอเราที่นี่นะ
อืม
ถ้าไม่เข้าไปแล้วก็คงเกิดปวดแหกขึ้นมาละมั้งเป็นงั้นแน่นอนเลย
อืมงั้นก็ไปกันเถอะ เปิดไฟฉายได้แล้ว ข้างในน่าจะมืดอยู่
ทำไมแมนชั่นถึงได้โล่งล่ะ ฉันคิดว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ซะอีกอะ
จะไปอยากให้มีเฟอร์นิเจอร์ทำไมกันเล่า มาดูดีกว่าว่ามีอาหารในตู้เย็นหรือเปล่านะจริงไหม
เงียบเถอะ
อืม ไปเข้าไปกันไป ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลย อืม แมนชั่นก็ใหญ่อยู่นะเราควรจะแบ่งกันเป็นกลุ่ม อืม สองคนไปทางนี้นะ อีกสองคนก็ตรงไปทางนู้นอืม
อ่าได้
อาทิตยะ
หืมอะไร
ได้ยินเสียงหรือเปล่าอ่ะ
เสียงเหรอ เสียงอะไรกัน
ฉันได้ยินนะ
งั้นก็ไปดูกัน ไปเดินไปดูกัน
เอ้ยเอ้ย
เงียบนะ
นั่นอะไรอ่ะ
ฉันว่าน่าจะมีคนอยู่ตรงนั้น
ช่างมันเถอะ ดูนี่ดีกว่า
รูปใครเหรอ
ฉันว่าน่าจะเป็นรูปเจ้าของแน่เลย
ใช่เหรอ ฉันว่าไม่น่าใช่นะ
อะไรฮะ อ๋อรูปปั้นนี่
แต่ครั้งก่อนที่เรามายังไม่มีเลยนี่นาแล้วตอนนี้มาได้ยังไงอ่ะ
ก็ อาจจะเพราะว่า คงจะมีคนอื่นเข้ามาที่นี่
อืม ฉันว่าเดินกันต่อเถอะ
ดูรูปนี้สิ
ตอนมาคราวก่อน มันมีหรือเปล่านะ
อาชิกา
ว่าไง
ตรงนั้นมีประตูด้วย
ฉันว่าเราไม่ควรเข้าไปนะ
ลองเข้าไปดูกันเถอะนะดีมะ
อ้าวระวังด้วยนะ ในนั้นไม่มีอะไรอ่ะไปกลับกันดีกว่านะ
อาทิตยะ
หืมอะไร
รูปปั้นหายไปไหนแล้ว
ฮะแน่ใจเหรอ ว่าใครอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย ฉันมั่นใจอยู่ตรงนี้แน่
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ เข้าไปได้ไหมอะ
โอเค ดูสิมีรูปปั้นด้วย
ไม่เห็นมีอะไรในห้องเลย
ที่นี่แปลกน่าดูเลย
ที่นี่จะมีเรื่องอะไรให้เขียนกันน่ะ
อะไรอะ เออ เธอเห็นคนเดินผ่านไปหรือเปล่า
เห็น
เออฮะ
อัญชิกา อัญชิกา
ปาลวี
อัญชิกา กาทิกเป็นอะไรอะ
มีอะไรกันอ่ะ
ร้องทำไมเหรอ
ฉันเห็น
อ๋อ
ฉัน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 เห็น
เห็นอะไรอะ
เห็นผี
คือ
ฮะ
อะไรนะ
ที่ไหน
ใช่แล้ว
เออบนบนนั้นนะครับผู้หญิงเออคือผมผมผมมือมือมือ
ใช่แน่
นี่
มือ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 นะครับมือมือตรงนั้นน่ะ
ตกลงว่าเห็นอะไรกันแน่ฮะ
ผี ผี
แล้วได้ได้ถ่ายเก็บไว้หรือเปล่า
เออถ่ายครับนี่ไง เราเดินขึ้นบันไดไปแล้วแล้วก็เจอรูปวาดแล้วก็ประตูนั่นมันก็ตรงนี้นะครับเนี่ย
ฮะนั่น
เห็นไหมครับ มีรูปปั้นประตูนั่น
นั่นมันเงาไม่ใช่เหรอ
มีรูปปั้นอยู่ในนั้นนะครับ
น่าจะเป็นเงาของรูปปั้นมากกว่า
เออไม่นะครับเราเห็นมีอีกเงาหนึ่งเราก็เลยเดินตามเงาไปนะครับเราก็เดินตรงไปขึ้นไปบนนั้น ตรงนั้นนะครับเออ เอออันนั้นแหละนี่ไงเออ มันหายไปแล้วหายไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยกาทิกตาฝาดหรือเปล่าอ่ะ
เมื่อกี้ยังอยู่เลยอ่ะ
ไหนลองเช็คคลิปอื่นดูสิ
แต่ฉันเห็นนะ
เออคือเออ มันอยู่จริงๆนะเออ ผมจะไปเช็คอีกทีอ่ะ
อะไรเหรอ
เนอะมันมันมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น
ฮะ
เดี๋ยวฉันไปดูเอง
เออเออ
ฮะ
เออ
ก็แค่มือปลอม นายคงจะเห็นรูปปั้นที่ชั้นบน
ไม่ใช่นะครับ เป็นผีจริงๆนะจริงๆนะครับเป็นผีแน่นอนเลย
พอได้แล้วกาทิ
เออคุณครับ
กาทิลองดูเพื่อความมั่นใจ ขึ้นไปดูข้างบนกันให้มันรู้กันไปเลย
อืมอืมไปกัน
เออเออได้ได้เออ
ไม่เอาอะค่ะฉันไม่ขึ้นไปแล้วอะ
อัญชิกาไม่ต้องกลัวนะเราไปด้วยกันนี่ไง
ไม่เอาค่ะ
ไปด้วยกันนะ
ฉันไม่ไปแล้วอะ
เดี๋ยวเราไปด้วยไง
ไปกันเถอะป่ะ
โอ้ไม่
มาเร็ว
คุณคะไม่เอา
มาเถอะนะ นำไปเร็ว
ฉันว่าอย่าไปเลยนะคะเราไม่ควรไม่ควรเดินขึ้นไปต่อนะ เราไม่ควรเดินไปต่อนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกเราอยู่ด้วยนี่ไง
คุณคะนั่นรูปวาดในคลิปนี่นานั่นเลยอ่ะใช่เลยค่ะ เราไม่ควรเดินต่อนะคะ
อัญชิกาเราไปด้วยไง มาเร็ว ฮะ
ฮะมีอะไร
อะไร มีอะไร
มีอะไร มีอะไร มีอะไรอยู่ตรงนั้น มีคนอยู่ตรงนั้น
ไหน
ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวฉันไปดูเอง
มาสิ
ฉันไม่ไป ไม่ไปค่ะไม่ไป
งั้นเราตรงนี้นะ เราไปดูเอง
ไม่เอา
ไม่มีใครอยู่สักหน่อยนี่
เห็นอะไรสักอย่างฮะ ขอเช็คดูก่อน ไปเร็ว